ช่างไก่คิดค้นแบบพิเศษอีกแล้วครับ
แล้วเราก็ปล่อย
อ่าเสร็จแล้วก็ปล่อยครับปล่อยได้ครับ
ไปเลย
ไปไปเลยถ้าไม่รักดีก็ไปเลย
แค่นี้บ้านผมรีบเนี่ยแป๊บเดียวก็
นี่ครับท่านผู้ชมครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับชุดคัน
One, two, three, come on!
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับ คลิปนี้ อี พี ที่หกครับกับการทำรถไถดัดแปลงโครงสยามคูโบต้าครับเป็นนั่งขับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษเป็น อี พี ที่ยากนะครับบอกก่อนเลยว่าเป็น อี พี ที่ยากที่สุดในบรรดารถไถดัดแปลงทั้งคันนี้นะครับก็คือการทำคานล้อนะครับการทำคานล้อการติดตั้งดุมล้อจะติดตั้งอย่างไรให้มันได้ศูนย์การทำคานล้ออย่างไรให้มันได้ศูนย์วิ่งแล้วมันไม่สั่นมันไม่ มีปฏิกิริยาต่อโครงรถนะครับวันนี้
แล้วมึงไปที่แสงข้ามนะแต่แก
ผมมี
แล้วมึงจะวันนี้ไปท่องเจอ
วิดีโอให้ดูนะครับเป็นเทคนิคของช่างไก่วังดินนะครับว่าเทคนิคของช่างไก่วังดินกับการทำคานล้อเป็นแบบไหนนะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมครับมาดูเทคนิค การทำคานล้อหน้าของ ในสูตรของช่างไก่วังดินนะครับ คันนี้เป็นสูตรใหม่เทคนิคใหม่อีกแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนที่จะไปทักทาย ช่างไก่นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกสูตรช่างไก่ก่อนเกริ่นๆก่อนนะครับเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรการ ทำคานหน้านะครับก็ช่างสูตรช่างไก่ก็คือใช้เหล็กตัวซีตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมใครจะทำตามใครจะทำตามก็ได้นะครับ ใช้เหล็กตัวซีหนึ่งตัวครับแล้วก็ใช้เหล็กฉาก เชื่อมล็อกไว้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมอ่าหนึ่งข้างนะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็เชื่อมแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะจะหลุดนะครับเนี่ยเชื่อมแบบนี้นะครับ เชื่อมเชื่อมล็อกไว้แบบนี้นะครับ มันจะได้ระดับนะครับแล้วก็ ร่องร่องตัวซีตัวนี้นะครับจะบังคับล้อนะครับจะบังคับล้อให้อยู่ในศูนย์เดียวกันหมดเลยนะครับท่านผู้ชม คันนี้เป็น คานคันนี้ครับเป็นสูตรพิเศษนะครับช่างไก่คิดค้นแบบพิเศษอีกแล้วครับ เอาช่างไก่สวัสดีเพื่อนๆหน่อยวันนี้จะไปไหนเนี่ย
สวัสดีครับไม่ไปวันนี้ไม่ไป
จะไปปล้นธนาคารหรือไงเนี่ยโอ้ใส่หมวกไอ้โม่งแล้วก็จะไปปล้นธนาคาร นี่ดูเดี๋ยวให้จะเดี๋ยวผมจะให้ช่างไก่บรรยายนะครับว่าวิธีการทำโครงคันนี้ ทำคานหน้าคันนี้แตกต่างจากคันอื่นแบบไหน ผมเห็นผมมาประจำผมผมก็ยังแปลกใจนะแต่ละคันสามสี่คันของช่างไก่คานหน้าไม่เหมือนกันเลย เหล็กนี่นะ อันนี้ใช้เหล็ก ใช้เหล็กประกบกันหรือยังไง
อืม
ใช้เหล็กแผ่น ใช้ใช้เหล็กแผ่นนะครับหนากี่มิลครับ
เลยประกบกัน เหล็กแผ่นนี่กี่มิลวะเนี่ยสี่มิล
สี่มิลเหรอ
อืม
ไม่ใช่สิบสองมิลเหรอ
อืม
ถูกไหมสี่มิลอะแต่มันหนาแท้ จะถ้าสิบสองมิลจะใหญ่เกินไปเลย
ห้ามิล
กี่มิลห้าสี่มิล
อืม
สี่มิลเอาสี่มิลก็สี่มิลนะครับแต่ก็ถือว่าหนานะครับหนามาก ใช้เหล็กสี่มิล หน้า นิ้วนิ้วนึงนิ้วครึ่ง
อืม
นิ้วครึ่งสองตัวนะครับนี่สูตรช่างไก่ก็คือใช้เหล็กแบน สี่มิล นิ้วครึ่งสองตัวครับ แล้วก็ใช้ เอ่อเหล็กกี่นิ้วหน้าสามใช้เหล็กแบนหน้าสามนะครับนี่นี่ฮะนี่ นี่ครับท่านผู้ชมเนี่ยนะเหล็กแบนหน้าสามเนี่ย สองตัวที่จะประกบ
ที่
เป็นเหล็กกล่องนะครับ ผมก็แปลกใจทำไมช่างไก่ไม่เอาเหล็กกล่องที่เหล็กตัว ซี ทีเดียวแล้วก็เอาเหล็กแผ่นตัวนี้ มาเชื่อมทีนึง เชื่อมปิดด้านเดียวแต่ว่าช่างไก่บอกว่า สูตรครับสูตร ดัดแปลงใหม่เรื่อยๆ
ช่างไก่จะทำให้ เอฟ ซี ปวดหัวเล่นๆ
<laughs> ไหนจะให้ทำ เอฟ ซี ปวดหัวเล่นๆ นี่นะครับท่านผู้ชม วิธีการเทคนิคง่ายๆของการทำคานหน้านะครับ
จะทำให้ดูไม่ต้องใช้เหล็กตัวซีก็ได้ ถ้ามีเหล็กเป็นแผ่นเป็นอะไรก็มาประกบกันเงี้ยมันก็แข็ง
อ๋อใช่ใช่ใช่แล้วก็เชื่อมให้เป็นเหล็กกล่อง
เออ
เป็นเหล็กคานนะครับนี่เห็นไหมฮะ นี่อีกฝั่งอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันดูรายละเอียดนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชม
จะทำให้ดูครบวงจรไง
ชมคลิปนี้จบนะครับท่านผู้ชมที่กำลังจะมองหาคานหน้าอาจจะ ทำเอง ด้วยมือตัวเองก็ได้นะครับท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ที่ผมเห็นดุมนะฮะแล้วผมก็เอา เอาบูทมาวางติดไม่ใช่นะครับผมเข้าใจผิดนะครับ มันจะต้องมีเหล็กแบนอีกตัวหนึ่งนะครับเชื่อมออกมาเพื่อที่จะให้บูทห่างออกจาก แกนดุมนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ดุมดุมล้อนะฮะ ตอนนี้ช่างไก่กำลังจะประกบครับประกบเหล็กแผ่น ให้เป็นเหล็กกล่องเพื่อทำเป็นคานหน้าของรถไถ โครงสยามคันนี้ครับ เหล็กตัวนี้จะเป็นตัวคันชักนะครับคันชัก คันชักพวงมาลัยล้อหน้านะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวช่างไก่จะ งอขึ้นมานะครับงอขึ้นมาแล้วงอขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ สูตรของช่างไก่ เดี๋ยวรอชมกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้คลิปนี้ กับเทคนิคการทำ คาน รถไถนั่งขับครับ ข้อดีของคานแบบนี้นะครับเป็นดุมแบบนี้นะครับจะดีจะแข็งแรงจะแข็งแรงกว่าดุมทั่วไปที่ที่ขายตามท้องตลาดที่เป็นดุมเอ่อเขาเรียกดุมคานล้อรถเนาะช่างไก่เนาะ
อืมลุงเจลลี่
อ่า คานสาลี่ครับดุมสาลี่อันนั้นอันนั้นจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้จะแข็งแรงมากเลยนะครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นก็นำมาประกบกัน ให้มันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ดูสวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชม ดูสวยงามมากเลย
มันก็ได้เอากู
นี่ฮะเป็นเหล็กกล่องแล้วครับเป็นกล่องแล้วจากแผ่นแผ่นเหล็กธรรมดาธรรมดานะครับตอนนี้เป็นเหล็กกล่องเรียบร้อยแล้ว
พอเสร็จแล้วเราก็ถอด
อ่าเสร็จแล้วก็ปล่อยนะแต่ได้ครับ
ไปเลย
ไปเลยไปเลยถ้าไม่รักดีก็ไปเลย หลังจากนั้นก็จะถอด
พวกเอา
ถอดออกนะครับท่านผู้ชม ถอดล้อออก ถอดดุมล้อออกจากคานเหล็กตัวนี้นะครับเพื่อที่จะเอาคานเหล็กไปเชื่อมเพื่อเก็บงานนะครับแล้วก็วัดเจาะรูตรงระหว่างกลางนะฮะ หลุดละหลุดละเก็บหลุดไหมหลุดไหมหลุดไหม ต้องใช้ค้อนเคาะฮะ แต่แต่ช่างไก่จะใช้ค้อนปอนเคาะออกมานะครับ เราไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราจะแต้มเสร็จแล้วเราก็มาเชื่อมข้างด้านในนะครับไม่ใช่นะครับ แต้มเพื่อให้เหล็กกล่องเป็นอยู่ในเป็นเป็นโครงกล่องนะครับหลังจากนั้นก็จะเคาะออกนะฮะท่านผู้ชมนี่เห็นไหม เคาะออกมา เคาะออกมาเพื่อที่จะเอาไปเก็บงานด้านออกนะครับ พลิกง่ายพลิกซ้ายพลิกขวาก็ง่ายฮะ แต่ตอนนี้ฟิตนะฟิต ของใหม่ฮะฟิตธรรมดา
ปิดเลย
นี่ครับเป็นการเชื่อมคานนะฮะเชื่อมคานหน้า ดูฝีมือการเชื่อมของช่างไก่ครับ ไม่ใช่ตะเกียบไดโนเสาร์ครับเป็นตะเกียบปลานะครับ โอ้เบ็ดปลาต้องโกด้วย นี่ครับใช้แก๊สลนปลายนิดนึงนะครับเพื่อที่จะ ตีให้ เข้าเข้าหากันกับตัวบูชนะฮะจะได้เชื่อมง่ายๆนะครับท่านผู้ชม กับอันนี้ครับตัวนี้ตีเข้าไปแล้วนะครับ ตีงอเข้าหากันแล้ว เกือบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับชุดคานหน้าครับ นี่ครับ เป๊ะเป๊ะไหมฟิตพอดี
อืม ผล ลองลดลง ลองน็อตหน่อยนึง
ใช่ ขวาขวาหน่อย ไปข้างข้างคุกหน่อย โอเค
ไปพูดนี่ก่อนนะ
อืม
นี่เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับ ทดสอบก่อน เราเอามือเราเอานิ้วยัดตรงนั้นเราก็ลองกดดู
เดี๋ยวเว้ย เทปกำลัง
<laughs> นึกว่าจะเชื่อ นี่วัดเพื่อที่จะตัดสลักใส่นะครับท่านผู้ชม สิบห้าเซนสิบหกเซน เผื่อด้วยสิบเจ็ดเซน
ตัดสิบเจ็ดเซน
สิบเจ็ดเซนสองตัว
อืม
สองแรงร่วมด้วยช่วยกัน <laughs> ยกคนเดียวไม่ไหวฮะต้องยกทั้งสองคน ช่างกุ๊กและช่างไก่ ตีผิดจังหวะ เทคนิควิธีการใส่ตีล่างตีบนตีบนตีล่าง นี่ครับท่านผู้ชมครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ ชุดคานหน้าของโครงสยามครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่คิดจะทำตามก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ทางไก่บอกว่าไม่มีลิขสิทธิ์ไม่จดสิทธิบัตรครับ ทำได้ทำเลย นี่นะครับ สำหรับชุดคานหน้าก็คงจะโอเคแค่นี้นะครับต่อไปก็น่าจะเป็นชุด เอ่ออะไรนะคันชักนะครับคันชักคันส่งพวงมาลัยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าและฝากติดตามช่างไก่วังดินด้วยนะครับนี่ช่างไก่ตัวเป็นๆเลยนะครับเปิดช่องของตัวเองแล้วนะครับ ช่างไก่วังดิน ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะครับ อี พี นี้พรรธน์พลคนรากหญ้าและช่างไก่วังดินสวัสดีครับ